อันนี้นะครับพี่ประกรณ์อยู่ฝ่ายสินเชื่อ ส่วนอันนี้พี่องอาจ ดูแลสกุลเงินตรา ต่างประเทศ
สวัสดีครับคุณแม่ ยินดีนะครับที่ได้ พบกับคุณแม่ เพราะว่าอยู่ที่แบงค์เนี่ย ศักรินทร์เขาพูดถึงคุณแม่ให้ฟังอยู่เป็นประจำนะครับ พวกเราก็อยากจะหาเวลามากราบคุณแม่ แต่ว่าที่แผนกนะครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงนะครับ แล้วดูแลเรื่อง สกุลเงินต่างประเทศมัน <laughs> ไม่มีเวลาเลยครับ
เงินต่างประเทศเนี่ย ดอลหรือปอนด์
อ๋อ เออ สกุลเงินพวกนั้นทางแบงก์เราจะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่า มันจะผันผวนบ่อยขึ้นลงตลอดเวลาครับ ทางแบงก์ก็เลยมุ่งเน้นไปทาง เงินจาร์ด และเงินดองครับ ไตรมาสนี้ ทางแบงก์เราก็มีนโยบายจะเทขายออกทั้งจาร์ดและดองครับ และจะมุ่งเน้นไปที่สกุลเงิน รูปีอะครับ
ชัดแล้ว
ศักดิ์ ตามแม่มาหน่อย เร็ว
ครับ
หัวล่อเก่งนะ
ครับ
เปรมมาเลย
<laughs> อากาศดีนะครับ
เงินรูปีเหรอ
ครับ
แน่ใจเหรอ
แน่แต่เรื่อง
ว่าไอ้สองคนนั้นมันทำงานที่เดียวกับเองอะ
พี่แพร่มอะไร
เอ้า ก็เขาถามมาแล้วไม่ดีเหรอ
ออกไปทางเหี้ยเลย
มึงจะให้กูทำยังไง
ใช้ยาไหม
กูเลิกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ วางยามันน่ะ
ยาอะไรวะ
นี่ไง ยาขยัน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ อุ้ย แต่พี่องอาจกับประกรณ์นี่เขาดูไม่เหมือนคนทำงานแบงก์ตรงไหนหรอ
หลายตรงเลยแหละ โดยเฉพาะไอ้คนชื่อองอาจอะ
ก็ไอ้ศักดิ์อ่ะมันบอกว่าลุงคนนี้แกชอบจับผิด
เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ถ้าเกิดมันโดนยาตัวนี้เข้าไปนะมันจะได้ไปทำอย่างอื่นไม่ต้องมานั่งจับผิดพวกเราไง
สุรี แกก็ไม่เชื่อเหมือนกันเลย อืมไม่ต้องตอบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแก สอบลูกแกไปแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปถามมันสองคนนั่นเอง กูมาทำไม